สวัสดีค่ะ เราก็ว่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็นะทุกคนถ้าใครที่มาเรียนนะคะ ก็เสียค่าหน่วยกิตด้วยการกดไลค์กดแชร์ ให้นะคะ พี่นิดหน่อยนะคะ ให้ครูทับทิมหน่อยนะคะนะคะ ใครจะเรียกว่าแม่ทับทิมก็ได้นะคะ ก็ ให้พี่พักผ่อนซะนะคะ พี่ทำงานมาเหนื่อยพอแล้วพี่จะทำงานแบบสบายๆนะคะ วันนี้ครูอยากจะบอกทุกคนว่านะ เรา จะเลือกคบเพื่อนแบบไหน เอาเรื่องเพื่อนเลยนะ ตั้งแต่ต้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นเพื่อนแบบเรานี่แหละค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เวลาเรามาแบ่งปันอ่ะ เราแบ่งปันอะไรไว้อ่ะ จักรวาลอ่ะ จะส่ง คนแบบนั้นแหละ มาให้เรา ลูกค้าเราก็จะเป็นแบบนั้น เช่น เราเป็นแม่ค้าที่น่ารัก เราก็จะเจอลูกค้าที่น่ารักค่ะนะ เออนะ ดันหลังไว้ก่อนนะคะ โอ้ เรื่องรักเรื่องงานทำให้เราได้มาพบกัน ดังเวทมนต์ แต่ แต่เราอะ เวลาเราเขามาหาเราเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราเอาชนะใจ เขาได้ อย่างเงี้ยแหละค่ะ สำคัญเลย เราจะโพสต์ขายของยังไงให้เรา เปิดใจลูกค้าที่เขามาขอเราเป็นเพื่อนได้ ในทุกช่องทาง เราต้องทำคอนเทนต์ที่มันตรงใจกับเขาด้วย อย่างนี้ค่ะ เขาถึงอยากจะมาซื้อสินค้าที่เราขาย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เราต้องการตัวแทนผู้หญิงหรือผู้ชาย อย่างนี้ค่ะ เช่น เราต้องการตัวแทนทีมงานนะ ที่เป็น ผู้หญิงอย่างเดียว แต่ แต่จักรวาลนะ พี่รู้สึกนะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่ส่งมาผู้หญิง เพราะผู้ชายมีบุญเยอะ ส่วนมากจะส่งผู้ชายมาให้ไม่รู้อายุเท่าไหร่ ทีนี้ เราก็ต้องตั้งเป้ากับจักรวาลว่าหนูต้องการลูกค้าตั้งแต่ อยู่ม อยู่ป ห้า อยู่ปหกยันถึงปริญญาตรี คนทำงาน ผู้หญิงผู้ชาย ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ยันถึง อายุสี่ สี่สิบปี สี่สิบห้าปีขึ้นไปที่เราอยากได้ อย่างเงี้ยค่ะ หรือมากกว่านั้นอ่ะ ผู้ใดล่ะที่เคยอยาก ก็คนที่เขาอยากดูแล ลูกค้าที่อยากดูแลผิว คนที่อยากสวย คนที่อยากหล่อ คนที่อยากมีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัว มากกว่าหลักแสนยันหลักล้านหรือมากกว่า ร้อยล้าน เพราะว่า เราเรียนรู้ของคนที่จะปั้นเราให้ได้ร้อยล้านอย่างเงี้ย เราก็อธิษฐานจิต แบบนี้เลยนะคะทุกคน ทำไมต้องเบิกบาน ทำไมต้องมีความสุข เราจะไม่สวยแค่ใส่เสื้อผ้า แต่ข้างในเราต้องเบิกบานด้วย เราจะเป็นเด็กแบบไหน เราจะเป็นเด็กที่แบบอารมณ์ดี สตรองร่าเริงเบิกบาน ตื่นเช้าขึ้นมาคิดบวก ตื่นเต้นจังเลยนะ มีความสุขจังเลยนะ ที่ได้ทำงานนี้ โอ้ยอยากให้มีเวลามากกว่าพันชั่วโมงจังเลยเนาะ จะได้โพสต์ขายของทั้งวันทั้งคืนนะ อยากให้ร่างกายนี้ไม่ต้องเหนื่อยจังเลยนะ เออ คุณจะ อะไรที่มันรักอะ่ะ มันจะมีโมเมนต์แบบนั้น แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่ฮักเนี่ยจ้ะ มันก็สิเมื่อยเนาะ เว้าอีสานดีกว่าเนาะคะพ่อพี่น้องอีสานบ้านเฮา แต่คันเว้าอีสานคนไทยก็สิฟังบ่รู้เรื่องอีกแหละจ้ะ <laughs> เออ สิเว้าอีสานดีกว่าจ้ะพี่น้อง คันมื้อนี้พวกเจ้าตื่นเช้าขึ้นมาสิไปเฮ็ดนาแม่นบ่ สิเป็นเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนสิไปหาปลา สิสีข้าว <laughs> สิไปส่งลูกไปโรงเรียน สิไปเป็นคุณครูเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลแม่นบ่จ้ะพี่น้อง ทั่วประเทศเลยจ้ะนะคะ เออ เว้าถึงคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ข้อยเป็นคนขอนแก่นนะจ้ะ เว้าแล้วข้อยก็แชร์ไปเพจของคนขอนแก่นเขาเจ้าก็มาหาข้อยก็รู้จักกันบ่ทันโดนจ้ะจ้ะ แล้วก็เป็นหมู่กันอยู่ใน ใน ในไลน์นี่แหละ ข้อยก็เฮ็ดคลิปนะคะ เพื่อนในไลน์เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ ผู้คนรู้ไหมว่า ไลน์เนี่ยเป็นสาธารณะ สามารถมีคนเห็นได้เยอะมาก แต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ค่อยโพสต์ ไม่ได้แบบทำคลิปทำคอนเทนต์ เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกตัวเองว่า ฉันจะทำคลิปทำคอนเทนต์อะ ลงทุกวัน เพื่อจะได้ลูกค้าสัก พันคน <laughs> เออ อะไรประมาณนี้เนี่ยนะ นี่แหละถ้าเรามองเห็นโอกาสเนาะ เราจะได้ช่วยคนได้เป็นพันคนทุกช่องทางเนาะ อธิษฐานจิตยังไงอยากได้แค่พันคนหรอ จริงๆแล้วตัวเราเองอ่ะ ก็อยากได้แค่พันคนจริงๆแหละ ทุกช่องทางรวมกันได้พันคน แค่นี้พี่ก็สบายใจแล้วนะ สมมติเราช่วยคนได้หนึ่งพันคน ให้เขามีรายได้ แล้วแต่เขาต้องการอ่ะ เขาอยากมีเท่าไหร่แต่เป้าหมายของเราคือหลักล้าน มากกว่านั้นก็คือ เฮ้ย ไม่ใช่ตั้งเป้าแค่นั้นสิ คุณต้องตีความฝันของคุณให้แตก อย่างเราเนี่ย ตั้งเป้าว่าเราจะขายสบู่ล้างหน้าตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยก้อน ยัน สิบล้านก้อน อยากปั้น dealer ที่สต็อกของได้คนละหมื่นก้อนหมื่นก้อน จะมียอดขายถ้าหากเราปั้นคนสต็อกของคนละหมื่นก้อนแล้วเขาเอาไปขายทั้งปลีกและส่ง ทุกคนจะมีเงินมากกว่าร้อย ร้อยเก้าสิบสองล้าน ใครขายเก่งก็ได้เยอะ อย่างเงี้ยค่ะ พี่มันจะเป็นไปได้เหรอที่หนูสต็อกของหนึ่งหมื่นก้อนมันจะหมด หมดแน่ถ้าเธอสร้างตัวตน เธอวางเรื่องเงินไว้ก่อน ฉันไม่ได้บังคับใครมาสต็อกของ วันนี้อยากจะบอกว่า เอาเรื่องตื่นเช้าขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ให้คิดแบบนี้ก่อนเด้อจ้ะ มองภาพไปตามนิดเนาะ ปกติตื่นเช้ามาก็สิบ่นก็สิจ่มให้ผัว จ่มให้เมีย จ่มให้ลูก จ่มให้ลูกน้อง ลูกน้องเฮ็ดดีปานใดก็บ่ย้องเขาจั่งซี้แหม เออ บัดทีนี้ จากที่เจ้าของบ่ย้องไผก็ย้องเขาแหน่จั่งซี้นะ อดีตที่ผ่านมา ผู้สาวเก่าถิ้มไปโดนแล้ว ก็ยังคิดฮอดเขาอยู่จั่งซี้ ทั้งทั้งที่เจ้าของก็อยากมีคนใหม่จั่งซี้นะ เช่นผัว ผัวก็บ่ดีนำจักหน่อย ผัวบ่ยิ้มบ่แย้ม ผัวบ่แบบบ่ได้ใส่ใจเราเลย ก็คือจั่งบ่รักเราจั่งซี้ ก็มีผู้ใหม่มาจีบเยอะแยะมากมายก็เปิดใจให้เขาเบิ่งจั่งซี้นะ ก็บ่เสียหายเนาะพี่น้อง แต่ก็ย้านผิดศีลเนี่ย ผิดศีลเนี่ยข้อยเนี่ยคนหนึ่งล่ะจ้ะ ข้อยก็ย้านผิดศีลเนาะพี่น้องจั่งซี้นะ เออ เห็นบ่ แต่คันไปปรึกษาผู้ที่มืออาชีพจั่งซี้เนาะ เราก็เคยไปปรึกษาผู้เพิ่นผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเดะ เพิ่นก็ว่าคันผัวมึงบ่ดีมึงก็ลองคบหลายคนเบิ่งติล่ะ เผื่อมึงพ้อคนดีดี ลางเที่ยก็ ก็พ้อจั่งซี้เดะ เขาเจ้า สมมุติเราไปปรึกษาผู้เพิ่นมืออาชีพ เพิ่นก็สิบอกเราว่า เพิ่นก็เหลือโตน คันมึงพ้อ คันมึงพ้อผัวบ่ดีแบบนี้ มึงก็ลองคบหลายคนเบิ่งบ่เสียหาย ห่ามึงพ้อผู้ดีกว่านั้นจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สอนเราแบบนี้ แต่ตามหลักจริงจริงมันก็ผิด ผิดศีลแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เออ ก็บ่สนับสนุนให้ทุกคนผิดศีล อือ ทีนี้จากที่เราจ่มหลาย เฮ็ดอิหยังก็จ่มจ่มจ่มก็บ่จ่มแล้ว จากที่เคยคิดลบก็สิบ่คิดลบแล้ว ทีนี้จะสอนวิธีการคิดบวกทีนี้ คิดดีคิดบวก พูดดีทำดี ทำอาชีพที่ถูกต้อง แต่เราสิบ่รอ บ่รอวันนั้นวันนี้ เราไม่รอว่า เราจะรอให้เงินหมดก่อนนะค่อยทำ เราทำตอนที่เราเงินยังไม่หมดนี่แหละ ทำตอนที่เรามีเงินแสนนี่แหละ ทำตอนที่เรามีเงินเก็บหลักล้านนี่แหละ ทำตอนที่เรามีเงินพันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้านี่แหละ ทำตอนที่เรามีเงินเดือนหมื่นห้านี่แหละ สมมติว่าคุณเงินบ่เงินบ่พอใช้แม่นบ่พี่น้อง เงินบ่พอใช้เฮ็ดจั่งใด อ๋อ จากที่เคยใช้ฟุ่มเฟือยแม่นบ่ ก็ลดใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ เก็บไว้ค่ะ ไม่เคยเก็บก็ต้องเก็บค่ะ อย่าเว้าว่าบ่อยากเก็บนะคะ คือแม่ข้อยนี่ ข้อยขอร้องว่า แม่บักหล้าส่งเงินให้เจ้าหลายหลายเดะแม่ เลาก็สิมีข้ออ้างแบบนี้ว่า เว้าให้ฟังยกตัวอย่างบ่ไกลเด้อจ้ะพี่น้อง เลาก็สิเว้าว่า เก็บบ่ได้ดอกหนี้หลาย เออ พวกเจ้าเป็นจั่งซี้บ่ เก็บบ่ได้ดอกหนี้หลาย ถึงแม้ว่าหนี้หลายเดะพี่น้อง สมมุติว่าลูกให้เดือนละสองสามพันสี่พันก็แล้วแต่ ก็ต้องคิดก่อนใช้ว่า ลองเก็บแบ่งเก็บอะ เที่ยละร้อยสองร้อยสามร้อยถิ้มไว้ แล้วก็บริหารเงิน เอาเงินนี่จั่งแม่ข้อยอะ เลา เลาบ่ไหวแล้วล่ะ เลาก็เฒ่าแล้ว อายุหกสิบแล้ว คัน คันลูกไปพาเลาเฮ็ดพาเลาทำเลาก็สิเปลี่ยนความคิดได้อยู่ดอก แต่ว่าเราก็ คันเราบ่เปลี่ยนความคิดเพิ่นเด้อพี่น้อง พวกเจ้าเป็นแบบนี้บ่ เจ้าก็สิเมื่อย เช่น มีเดะคนในประเทศไทยเขาทำคอนเทนต์น่ะ มีคนติดตามหลายคัก เขาก็เป็น แบบว่าเขาหาเงินหลายได้หลายคัก เขาก็ส่งให้พ่อให้แม่หลาย พ่อแม่ก็แบบ มีแต่ผลาญเงินแหม บ่ได้เก็บช่วยลูก ผลาญเงินเป็นจั่งใด หาลูกหาเงินส่งให้นี่ก็แบบมีแต่ทางหาใช้บ่มีทางหาเก็บช่วยลูกจั่งซี้แหม แล้วลูกเพิ่นก็เสียใจให้ เป็นหยังคือบ่โชคดี มีพ่อมีแม่ดีแหน่จั่งซี้นะ เออ ก็เข้าใจอยู่เดะจ้าพี่น้อง ในสังคมนี้ ข้อยก็เคยเป็นคิดแบบเจ้าล่ะ ว่าเป็นหยังเราคือบ่โชคดี มีพ่อมีแม่ดี คือบางคน อย่างเช่นว่าแต่ก่อนเปรียบเทียบเนาะพี่น้อง เปรียบเทียบกับว่าแม่ผัวเนี่ยเป็นหยังคือรู้จักเก็บเงินนะคะ เลาคือบ่ค่อยใช้ เลาคือเก็บเงินได้ บัดแม่ข้อยนี่คือเก็บเงินบ่ได้ หรือตัวข้อยเองก็เก็บเงินบ่ได้เดะพี่น้อง ห่าลางเที่ย นั่นแหละมันเกิดจากอิหยัง จนซุมื้อเนี่ย นิดเองเนี่ย บ่ บ่ว่าแม่ดอกนะ แต่ข้อยก็เปลี่ยนของเจ้าของว่า เราจะเปลี่ยนความคิดว่าเราจะตั้งใจเรียนกับครูบาอาจารย์ว่า จะทำจั่งใดให้เราหาเงินได้หลายหลายนำหน้าเพิ่นไป เช่น มื้อนี้เพิ่นต้องการเงินมื้อละเท่าใด เพิ่นใช้มื้อเท่าใด เราสิหาเงินนำหน้าเพิ่นแหม ความคิดเราไปไกลแล้ว เพื่อสิให้มีเงินดักเลาไว้ได้จั่งซี้แหม เข้าใจบ่พี่น้อง เช่น เพิ่นต้องการใช้เงินเท่าใด มื้อละเท่าใด เราต้องหาให้ได้หลายมากกว่าเพิ่นใช้ เพิ่นมีหนี้เท่าใด เออ เพิ่นมีหนี้หลายกว่าสองแสน เราก็ต้องหาเงินให้ได้หลายกว่าสองแสน เพื่อไปโปะหนี้ให้เพิ่น ทีนี้ การคิดบวกของเราเนี่ยมันสิเห็นผลค่ะพี่น้อง เช่น ต่อให้พ่อแม่ใช้หลายปานใด เราก็สิบ่ว่าเพิ่นแล้ว เพราะว่าเราดักเป้าความฝันของไว้หน้า ข้างหน้าแล้วว่าเราสิหาเงินให้เพิ่นเท่านี้เท่านี้ให้ได้ บัดทีนี้เราสิมีเงินให้เพิ่นเดะบัดนี้ เราต้องมีความฝันว่าเราจะหาเงินได้เยอะกว่าที่พ่อแม่ใช้ เราจะหาเงินก้อนเนี่ยเพื่อให้พ่อแม่ให้ได้ สมมุติว่าพ่อแม่เป็นหนี้อยู่สองแสน เราก็ต้องหาเงินให้ได้มากกว่าสามแสน ไปให้เพิ่นให้ได้จั่งซี้แหม คันเจ้าบ่วางความฝันเป็นจั่งซี้ พวกเจ้าก็สิมีปัญหา บ่รอด หลักๆต้องเปลี่ยนความคิดจ้ะ ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนความคิดว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ครอบครัวเรามีหนี้ เราก็หาใช้ได้ ถึงแม้มื้อนี้พ่อแม่เราจน เราก็รวยได้ ให้เราคิดแบบนี้ มื้อนี้เรามีอยู่ศูนย์บาท เราก็สามารถเป็นเศรษฐี มีเงินเป็นร้อยล้านได้ เห็นบ่ ครูรุ้งเพิ่นยังเฮ็ดได้ ครูซันไลท์เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ ครูซ่าก็ยังเฮ็ดได้ หกเดือนข้อยได้เงินล้าน สู้จนได้เงินล้านอีหลี โปรแกรมจิตว่าฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน ตั้งใจขายของออนไลน์จนมีตัวแทนทีมงานมาจากไสก็บ่รู้ มาเปิดบิลช่วยกัน จนเพิ่นได้เงินล้านอีหลี อะไรที่เรียกว่าบ่นนะคะ เฮ้ย บางทีเราบ่นจนบางทีเราอิจฉาเขาก็มี เราโลภก็มี ก็ระวังตัวเอง เช่น มื้อนี้บ่มีเรื่องให้ บ่มีเรื่องให้ ให้จ่ม เพราะว่าอะไร เพราะข้อยมีความสุข เพราะว่าตั้งแต่ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณโณ ขอพรพระศรีวลี พระสังกัจจายน์ แล้วก็นั่งสมาธิอยู่วัด เขาเจ้าหลวงพ่อเพิ่นก็ให้ขนมมาห่อบักใหญ่ แต่เอื้อยเพิ่นก็แบ่ง เด็กน้อยก็แบ่งให้สองอันเนาะ นี่ล่ะพี่อยากจะเว้าให้ฟังเรื่องของการแบ่งปันนะจ๊ะ เช่นว่าเพิ่นให้มาหลายหลายนี่เราก็ต้องแบ่งปัน ให้ผู้อื่นครึ่งต่อครึ่งก็ยังดี แบ่ง แบ่ง อย่างเราเป็นผู้รับเนี่ยให้เท่าใดเนี่ยเราก็รับเบิดล่ะนะ แต่ผู้ที่แบ่งปันให้รู้จักให้หลวงพ่อเพิ่นให้มาเนี่ยหลายหลายก็ต้องแบ่งให้ผู้ที่อยู่ใกล้กันแหน่แหน่นิดนิดน้อยแต่ละนี่จั่งซี้นะ ส่วนเป็นผู้รับเราก็ต้องพอใจว่าเขาให้เท่าใดเราก็สิเอาเท่านั้นล่ะ อย่างน้อยก็คือผลบุญที่เรานั่งสมาธิเป๊ะหนึ่งนั่นน่ะ นั่ง นั่งน้อยเดียวเดะพี่น้อง ข้อยเห็นแล้วได้เห็นแสงสว่างนะคะ แค่นั้นล่ะ เออ ลูกข้อยได้กินขนมสองห่อแม่นบ่พี่น้อง แค่นั้นก็ดีใจ หลักหลักคือเรามีความสุข เราได้ความสงบสุข เฮ็ดให้เราจั่งใด ให้เราพอใจ ให้เราบ่อิจฉาคนอื่น ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ยินดีกับเขา มนุษย์ส่วนมากสิเป็นแบบนี้ เราเคยเป็นมาก่อน เราฝึกเจ้าของว่า เออ ให้เราบ่อิจฉาไผ เช่น เห็นใครถูกหวย ถ้าเรารู้สึก โอ้ ยินดีกับเขาที่เขาถูกหวย คันเรารู้สึกเบะปากมองบนน่ะ เราสิบ่ได้ถูกเดะจ้ะพี่น้อง คันเรารู้สึกว่า เอ้ย เนี่ย คนเนี้ยหาเงินได้ล้านหนึ่ง ไปเห็นเขาโพสต์ลงเฟซ ไปมอง เฮ้ย จักรวาลเจ้าขานี่เหรอหนึ่งล้านบาท ยินดีด้วยนะคะ นี่แหละหนูอยากได้แบบนี้หนึ่งล้านบาท ช่วยสอนหนูได้ไหม ว่าทำยังไงให้ได้หนึ่งล้านบาท แล้วคุณจะได้แบบเขา ถึงแม้ว่าเราบ่ได้ไปขายสินค้ากับเพิ่น เพิ่นก็สิสอนเรา มื้อหน้าค่อยไปอุดหนุนสินค้าเขาเจ้าก็ได้ จั่งซี้แหม พวกเจ้าเคยเป็นมีความคิดแบบนี้บ่ กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพี่พี่น้องความความรู้มันแพงอีหลี สมมุติว่าเห็นเขาได้ดีก็อิจฉาเขาเราสิบ่ได้ คันเห็นเขาได้ดีเรามีแต่แบบว่ายินดี ปรีดากับเขารู้สึกตื่นเต้น ยินดีด้วยนะจากหัวใจ ชื่นชมเก่งจังเลยเนาะ สุดยอดจังเลยเนาะ แม่ง ไม่เคย ไม่เคยชมใครก็ฝึกชม อะไร การ์ดอะไร เช่น ลูกระบายสีสวย เก่งจังเลยนะลูกเนาะ อันนี้ก็ชมผู้ใดบ่เป็นนี่คือกันล่ะพี่น้อง ข้อยก็เคยแต่ขายปลีกขายส่งเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ดูแลเขาบ่เป็นเท่าใดดอกแต่ก่อนน่ะนะ เออ ข้อยเป็นคนหนึ่งที่เคยอิจฉาคนมาก่อนล่ะ ข้อยพยายามที่ว่า เออ เรียนรู้ คันเราบ่อิจฉาไผชีวิตเราก็สิดีขึ้น วันนี้เงินหล่นอยู่ในห้องแม่งจากไม่มีสักจากแบบเงินไม่เคยหล่นในห้องเลย วันนี้เห็นบาทหนึ่งสองบาทห้าบาทสิบบาทแม่งสุดยอดเลยอ่ะ ขอบคุณเทวดานะคะ ที่ให้เงินหนูมาอีกแล้ว มาแล้วมาอีกนะคะ ไหลมาเทมาไม่รู้จบนะคะ แม่งสมองฉันสุดยอดอ่ะ สั่งตัวเองเงินจงมาเงินจงมาเงินล้านจงมาเงินล้านไหลมาเทมาหาฉันไม่รู้จบ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินเก็บร้อยล้าน ฉันมีเงินเหลือเฟือ เงินหาง่ายและได้มาบ่อย ยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเงินเยอะเรียบร้อยแล้ว โห วันนี้ข่อยก็เว้าคือกันเดะว่าเอื้อย เอื้อยบอกว่าให้มาอุดหนุนขนมแหน่ ข่อยก็ต้องเห็นแก่ตัวเด้พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเห็นแก่ตัวแหน่ข่อยว่าสมมุติว่าเราบ่มีก็เว้าอีหลีว่าพี่วันนี้หนูมีน้อยมากเลยนะ หนูอะเอาเงินมาให้ลูกหนูอะเลยโปรแกรมจิตใหม่ในใจ ไม่ฉันมีเงินเยอะ ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันมีเงินพอที่จะช่วยเหลือผู้คน คนขายของก็บ่แม่นว่าสิอยากได้แต่เงินจากคนอื่น นี่คือความโลภ แม่นอยู่ เจ้าเคยช่วยข้อย แต่ข้อยก็มีเงินเท่าที่ข้อยมีนั่นแหละ เออ อธิษฐานจิตติล่ะ ก็บอกอยู่ให้ขอพรหลวงพ่อพระศรีวลี อธิษฐานจั่งใดทำบุญจั่งใดบอกเบิด ใส่บาตรทำบุญทุกวัน อย่าโลภ อย่าอยากได้ของของใคร แล้วมันก็สิได้ สวดคาถาเพิ่น แล้วก็ใส่บาตรทำบุญอยู่ซุมื้อ แล้วก็ค้าขายตั้งใจเฮ็ด เดี๋ยวก็สิขายดี ผู้นี้บ่ซื้อผู้อื่นก็สิซื้อ จั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง ลองคิดเบิ่งหัวใจข้อย ห่าลางเที่ย โอ๊ย คันข้อยรวยนะข้อยสิอุดหนุนเหมาของเลาให้เบิดล่ะ เอื้อยเพิ่นขายของเนาะพี่น้อง อยู่หน้าวัด อันน้องที่มาจากกันเป็นหมู่สนิทกันนี่ จนมันว่า เอื้อย เอื้อยบ่มีเอื้อยก็บอกเลาว่า อั่น มื้อนี้บ่ซื้อเด้อ มื้อหน้าค่อยสิซื้อเด้อ จั่งซี้นะ ห่าลางเที่ยเราก็ปฏิเสธคนบ่เป็นคือกันเดะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะข้อเสียของนิดอะ กับหมู่หมู่เป็นคือกันบ่ เราเป็นคนใจดี เราเป็นคนดีได้ แต่ว่าข้อเสียของข้อยก็มีอย่างหนึ่งคือว่าข้อยหวังดีกับคนอื่นเกินไป ข้อยก็รู้อยู่ว่าเพิ่นมีบุญคุณกับข้อย แต่ในยามที่เราบ่มีนั่น เราก็ต้องหวงทรัพย์เราไปก่อนเดะ เออ มื้อเรามีพู้นแหล้ว เราค่อยไปอุดหนุนเพิ่นได้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง
ไม่เหี่ยวอ่ะ
อืม
เหนียว
เราอะ
เหี่ยวอ่ะ
ก็ต้องมีความเห็นแก่ตัวของตัวเองบ้าง
แม่เหี่ยวเหนียว
บ่แม่นว่า เราสิอยากแต่ช่วยคนอื่นเดะ
แม่ เหี่ยวนะเบบี้
คันเราบ่มีนี่
แม่เหี่ยว
เราก็ต้องรู้จักหา รู้จักเก็บเป็นของเจ้าของ
เหี่ยว เหี่ยว
ไปเงียบเงียบไปไปหาให้ไป
เหี่ยว
นั่นไงข้าวผัดไปเอาข้าวผัดหลังตู้มาแล้วก็มีกล้วย
เหี่ยว ไม่เอาข้าวผัด
มาได้ แป๊บหนึ่งแม่บอกแล้วว่าแม่ทำคลิปอยู่อย่ามากวนนะเฟซ
ไม่เอา ไม่เอาข้าวผัก
ไปไปช่วยแม่ ไปชาร์จแบตด้วยเร็ว
ไม่เอาผัก
เห็นบ่อัดคลิปบ่ทันได้แล้ว
ไม่เอาผัก
อ่ะ นะพี่น้อง
หนู
เราต้องระวังตัวเอง
เหี่ยว เหี่ยว
คัน คันอยากมีเงินเก็บต้องมีความสุข
เหี่ยวเหี่ยวเหี
อื
่
มไปเข้าไปเอาข้าวเอากล้วย
ยวเหี่ยว ไม่เอา
ชาร์จแบตพร้อม
เอา
แบ่งปันบ่ทันได้จบอยู่พี่น้องนะ
เหี่ยว
ไม่เป็นไรเราจบครบคลิปนี้ลงไปก่อนเนาะ
เหี่ยว เหี่
แล้วที่เหลือที่จะปิดการขาย
ยว เหี่ยวเหี่ยว